สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนนะครับ ที่จริงแต้มสิบหน่วยบนอาจารย์ให้ไว้แล้วก็จับคู่ให้ด้วยนะครับ จับคู่ไว้ให้แล้ว บางคนไม่ไม่ได้จดมั้งครับบางคนอาจจะไม่ได้จดนะ นี่ครับหกแต้มนะถูกเก้าเจ็ดด้วยนะ ถูกเก้าเจ็ดนะ เห็นไหมครับนี่ และมีเลขเด่นต่างๆก็สามารถนำมาดึงได้นะแต่ถ้าชอบหกแต้มนี่ก็นะเล่นได้เลยเนี่ย มีเก้าเจ็ดนะครับเก้าเจ็ด วันนี้นะออกห้าเก้าเจ็ดนะ นะครับ อืม อาจารย์ก็ไม่รู้จะช่วยไงครับอุตส่าห์เน้นแต้ม ร้อยสิบหน่วยก็ให้นะ ให้แต้มเดียวนะครับ นี่แต้มสิบหน่วยบนนี่ เก้าสิบสองงวดไม่ผิดนะครับสิบเจ็ดนี่วันที่สิบเจ็ด นะครับไปดูที่ อี พี สองสามเจ็ดนะครับ อ่า อี พี สองสามเจ็ด แต้มเป็นดีเก้าสิบสองงวดไม่ผิดแม่นที่สุดในโลกเนี่ย เนี่ยครับ นี่นะ อี พี สองสามเจ็ดนะครับงวดที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้านะครับ เนี่ยนะ
ยังนะครับ อ่าคนที่ยังไม่ได้ ดูนะ จะมีสัญญาณ Wi-Fi มันไม่มาคนเดินทาง
นั้นก็สัญญาณ Wi-Fi ไม่ดี
ตรงมันก็ไม่แม่นนะอาจารย์เป็นคนแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นทนทนฟังหน่อยนะครับนะ
นะครับ
อาจารย์เป็นคนแบบนี้เลย จริงใจ จริงจัง อยากให้ทุกคนถูกหวยครับมีเงินใช้ทั้งปี นะ อาจารย์ไปแต่ไหนที่ท่านอยู่ อาจารย์จะได้ขอไก่ปิ้งสักไม้หนึ่ง จะได้ไม่อดนะข้าวสักจานหนึ่ง ก็อาจจะได้อย่างละเอียด หรือว่า ส่วนก็ มันมันหมดแรงครับมันหมดแรงแล้วก็
นี่ครับทั้งหมดนี่มีแต้มทั้งหมด
เจ็บเป้ามาก เพราะบางคนก็ไม่รู้ว่าแต่
นี่ไงห้าหกสี่แต้มอาจารย์ก็จับ
ผมกดจะไม่อยู่
เป็นคู่ให้ด้วยครับ
แปด วันนี้ก็ห้าหกสี่ครับ ห้าหกสี่นะ ที่จะสยองไม่หายโอมีเจสี่มาอีกด้วยเหรอเนี่ยว้าตายแล้ว คืนนี้คงจะอยู่ด้วยกันทั้งคืนอีกพวกเนี้ยกลัวจังเลย สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับห้าหกสี่แต้มนะถ้าเกิดห้าแต้มมันก็จะมีคู่แบบนี้ครับถ้าห้าแต้มนะศูนย์ห้าห้าศูนย์เนี่ยอ่านเองเป็นนะครับอาจารย์คอยจับกล้องไว้เดี๋ยวหัวทิ่มหัวตำอีกอุ้ยนั่งทับอะไรเนี่ยอาจารย์จะเลิกใช้แล้วไอ้กล้องเนี่ย ไว้คิดโอ้ยแป้งจะแตก ตามร้านนี่น่าสงสารมาก
ว่าอาจารย์น่าสงสารจัง
เนี่ยครับดูนะแต้ม มันก็ออกหกแต้มครับคือออกห้าเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดคือหกแต้มครับถูกต้องนะครับ นี่ครับอาจารย์ให้ทุกคนแล้วนะ ทุกงวดที่ผ่านมาก็ให้ ทั้งร้อยสิบหน่วยให้ทั้ง สิบหน่วยให้ทั้งแต้มล่างก็ตรงด้วยนะ แต้มล่างก็ตรง ครับ เนี่ยครับ แต้มล่าง งวดสิบเจ็ดนะ สิบเจ็ดกุมภาหกห้ากับให้ห้าหกสี่แต้มนะแต้มสิบหน่วยบนโทเทล ที เอฟ อัพ อ่าออกหกแต้มคือเก้าเจ็ดครับเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดคือตัวนี้ครับตัวนี้ เห็นไหมครับจริงใจไม่หลอกลวงครับอาจารย์ให้ แม่นๆนะสูตรเดินยาวใหญ่ ขนมาเยอะเลยครับ โอเคนะครับคอยติดตามแต้มสิบหน่วยบนนี้ต่อนะครับ อ่า พี่น้องในห้อง วี ไอ พี จะได้ดูก่อนนะครับอาจารย์บอกทุกคนใน YouTube ด้วยนะ ว่าใน วี ไอ พี จะได้ดูก่อนครับทุกเรื่องราวนะ แล้วค่อยๆทยอยกันแบ่งปันนะครับแบ่งปันเป็นทีละสเต็ปไป นะครับ รักทุกคนนะครับแต่ก็ต้องรอหน่อยครับแล้วก็อย่าเร่งอาจารย์นะครับ อาจารย์คำนวณยากมากกว่าจะเจอเลขตลบตะแลงนี่ต้องแลกกัน นะ นอนดึก เคร่งเครียดอยู่แต่หน้าจอนะครับ เพื่อทุกคนนะทั้ง ช่วยสนับสนุนอาจารย์แล้วก็ทั้งดูฟรีนะครับก็ต้องใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะ แล้วก็พยายามดูให้ละเอียดนะครับอาจารย์บอกอะไรสูตรไหนเป็นยังไงนะอย่าเอาแต่มองผ่านแล้วไม่สนใจรอจะมาจับอย่างเดียวมันดีมันงงหมดเลยครับไม่ได้ทีนี้พอมันดูคนนั้นคนนี้คุยเสร็จเลยครับโอเคนะครับตามไม่ติดนะไปดูย้อนหลังเลยว่าสูตรไหนเข้า แล้วมาโพสต์ดูที่ว่าขอได้ไหมยังไงเนี่ยเผื่ออาจารย์ลืมไปนะครับโอเคนะครับ